แล้วก็ชโลมรูตรงนี้ครับแล้วก็เสียบเข้าไป อึ๊บนี่ครับเสียบเข้าไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะพามาดูนะครับตัว วาล์วปีกผีเสื้อนะครับแปลงจากท่อ PVC เป็นท่อ PE นะครับโดยการเจาะระหว่างตัวกลางท่อเลยนะครับผม ใช้ได้ทั้งท่อ PVC แล้วก็ท่อ HDPE นะครับตัวนี้จะใช้ร่วมกับลูกยาง เปอร์เมดนะครับผมที่จะเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะ มา วัดขนาดก่อนนะครับว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ ขนาดความยาวโดยรวมนะครับของตัว วาล์วปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่102 มิลครับ102 มิลก็จะอยู่ที่10 เซนนะครับ 10.2 เซนนะครับแล้วก็หน้าสัมผัสที่ ตอนที่เราเสียบ ท่อ PE นะครับตัวนี้จะใช้สำหรับท่อ PE ขนาด 25 มิลนะครับตรงนี้ ความยาวนะครับถ้าเราเสียบท่อ PE ไปนะครับก็จะอยู่ที่32 มิลนะครับ ประมาณนี้ ครับแล้วก็ โตนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่23 มิลนะครับตรงนี้ 23 มิลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงตัวนี้จะเป็นท่อ PVC นะครับเราจะทำการเจาะรูแล้วก็ใช้ลูกยางเปอร์เมดนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็จะเอาตัวนี้ครับเสียบเข้าไปตามหลังนะครับ โอเคเครื่องมือก็จะมีตัวสว่านนะครับ แล้วก็ดอกเจาะอันในที่นี้จะใช้เป็นโฮซอ ดอก JD นะครับ แนะนำให้ใช้เป็น ตัว โฮซอนะครับขนาด 24 มิลนะครับจะค่อนข้างโอเคกว่านะเพราะว่าตัวนี้มันยาวนะครับ ตัวนี้มันยาวพอมันยาวแล้วเดี๋ยวมันจะทะลุท่อเอานะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับมันจะทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับถ้าเป็นโฮซอก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเจาะให้ดูเลยครับ เจาะผมก็จะเจาะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเจาะไปที่รูขนาด24 มิลก่อนนะครับ รูขนาด24 มิล โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเจาะรูแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้ลูกยางเปอร์เมดนะครับเสียบเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากที่เราเสียบลูกยางเปอร์เมดไปนะครับเราก็จะใช้วาล์วปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปตามนะครับ เราจะเสียบโดยการที่เราจะต้องมี สารหล่อลื่นนะครับก็ง่ายๆครับ น้ำยานะครับน้ำยาล้างจานหรือพวก แชมพูนะครับประมาณนี้ผสมน้ำนะครับ ก็ นี่ครับชโลมให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ชโลมดูตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บนี่ครับเสียบเข้าไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับข้างในนะครับไม่แน่ใจมองไม่เห็นนะครับตรงนี้ มองไม่เห็น ลูกยางมันก็จะบวมบวมๆออกทางด้านข้างนะครับบวมๆออกประมาณนี้นะครับมันจะบวมออกประมาณนี้เพื่อที่ จะล็อกไว้กับท่อนะครับ ก็จะไม่สามารถดึงส่วนได้นะครับตรงนี้แต่ว่านานๆไปนะครับตัวตรงนี้ครับมันจะ ลูกยางมันจะเสื่อมนะครับบางทีเนี่ยเจอแรงดันน้ำมันจะหลุดออกมาเลยเราอาจจะต้อง ใช้ลวดในการล็อกตัว วาล์วปีกผีเสื้อเข้ากับท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเราก็จะใช้ท่อ PE ขนาด 25 มิลนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ว้าว อันนี้ผมเจาะรูค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้มันหลุดออกมาได้นะครับ ถ้าจะดีแนะนำให้ใช้เป็นโฮซอนะครับจะดีกว่าดอก JD นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ท่อ PE ขนาด 25 มิลเสียบเข้าไปนะครับ ท่อค่อนข้างหนานะครับอันนี้ท่อ PN4 นะครับ จะหนาแล้วก็เสียบค่อนข้างยากนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเสียบไปล็อกเดียวพอนะครับ หลังจากที่เราเสียบท่อ PE ขนาด 25 มิลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้ตัว กิ๊บล็อกนะครับหรือเข็มขัดนะครับ รัดเพื่อที่ไม่ให้มันหลุดออกมาจากการที่เจอแรงดันน้ำหรือใช้ลวดรัดก็ได้นะครับเพราะว่านานๆไปเนี่ยมันเจอแรงดันน้ำมันจะดันออกมาทำให้สาย PE หลุดออกมาจากวาล์วปีกผีเสื้อได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัววาล์วปีกผีเสื้อนะครับวิธีการใช้งานนะครับผม